ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่เก้า เดือนที่สิบสอง ในหัวข้อเรื่อง ผลกระทบของพระคำต่อวิญญาณของคุณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โคโลสีบทที่สามข้อที่สิบหก จงให้พระวจนะของพระคริสต์อยู่ในพวกท่านอย่างบริบูรณ์ จงสั่งสอนและเตือนสติกันด้วยปัญญาทั้งสิ้น จงร้องเพลงสดุดี เพลงนมัสการ และเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ ด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าในใจของท่าน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าต้องหยั่งรากลึกในตัวคุณ เพื่อให้คุณได้เพลิดเพลินไปกับชีวิตแห่งชัยชนะ ที่ไม่มีที่สิ้นสุด พระคัมภีร์พูดถึง เมื่อคุณหยั่งรากลึกในพระคำ ก็ไม่มีสิ่งใดมาทำให้คุณหวั่นไหวได้ คุณจะชนะเสมอ โดยไม่คำนึงถึงความยากลำบากที่คุณเผชิญ การตื่นเต้นเมื่อคุณได้ยินหรือศึกษาพระคำเท่านั้น ยังไม่เพียงพอ คุณต้องใช้เวลาเพื่อใคร่ครวญด้วย เมื่อคุณตื่นเต้นออกมาภายนอก ขอให้เป็นเพราะว่าคุณได้เห็นและได้รับชัยชนะในวิญญาณของคุณ และผลกระทบที่พระคำได้กระทำต่อวิญญาณของคุณ พระคำที่กำลังส่งผลกระทบต่อวิญญาณของคุณ เป็นสถานที่ที่พระสิริอยู่ จงพิจารณาโมเสส หลังจากใช้เวลา สี่สิบ วัน สี่สิบ คืนกับพระเจ้า บนภูเขาซีนาย เพื่อรับพระบัญญัติ ผิวหน้าของเขาก็เปล่งประกาย เนื่องจากพระสิริแห่งพระคำที่เขาได้รับจากพระเจ้า สำหรับโมเสสแล้ว พระบัญญัตินั้นไม่ใช่แค่กฎหมาย แต่คือชีวิต พี่น้องคะ เมื่อคุณไตร่ตรองและใคร่ครวญพระคำอย่างลึกซึ้ง พระคำจะยึดจับวิญญาณของคุณ และส่งผลกระทบต่อร่างกายของคุณ มากจนกระทั่งพระสิริของพระเจ้าจะเปล่งประกายออกมาจากคุณอย่างแท้จริง สองโครินธ์บทที่สามข้อที่สิบแปดกล่าวว่า แต่เราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว และมองดูพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์ โดยมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป เหมือนอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ พระคำเป็นสถานที่ที่พระสิริอยู่ ขณะที่คุณได้รับพระคำ ความเข้มข้นของพระสิริในชีวิตของคุณก็จะเพิ่มขึ้น พี่น้องคะ จงอ่านข้อพระคัมภีร์หลักของเราอีกครั้งว่า จงให้พระวจนะของพระคริสต์อยู่ในพวกท่านอย่างบริบูรณ์ โคโลสีบทที่สามข้อที่สิบหก นี่คือวิธีที่จะทำให้ตัวคุณเองลุกเป็นไฟ ดำเนินชีวิตในชัยชนะเสมอ ไม่หวั่นเกรงและไม่หวั่นไหว ถูกสถาปนาในพระองค์ โคโลสีบทที่สองข้อที่เจ็ด ฉบับ เอ เอ็ม พี ซี กล่าวว่า จงให้รากแห่งตัวตนของคุณถูกปลูกไว้อย่างมั่นคงและอย่างลึกในพระองค์ ถูกยึดไว้และก่อร่างขึ้นในพระองค์ ถูกสร้างขึ้นในพระองค์อย่างต่อเนื่อง ได้รับการยืนยันและสถาปนาในความเชื่อมากขึ้นเรื่อยๆ ตามที่ท่านได้รับการสอนและบริบูรณ์เต็มล้นไปด้วยการขอบพระคุณ ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันปลูกฝังความหิวกระหายอย่างลึกซึ้งต่อพระคำ ในการศึกษาและการใคร่ครวญ พระคำได้รับความสำคัญในวิญญาณของฉัน และทำให้พระสิริ ความเป็นเลิศ ความงดงาม และความสมบูรณ์แบบของพระเจ้า ปรากฏให้เห็นในและผ่านทางตัวฉัน พระคำทำให้ฉันอยู่สูงในชีวิต ด้วยพระคำในวิญญาณของฉัน และออกมาจากปากของฉัน ฉันรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ และนำพระสิริมาสู่ในพระองค์ ในเวลานี้และตลอดไป ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเปิดเผยกับเราในวันนี้นะคะว่า จงให้พระคำของพระเจ้าอย่างรากลึกในตัวคุณ เพื่อให้คุณนั้นได้เพลิดเพลินไปกับชีวิตแห่งชัยชนะที่ไม่มีสิ้นสุดค่ะ เพราะเมื่อคุณหยั่งรากลึกในพระคำ ก็จะไม่มีสิ่งใดมาทำให้คุณหวั่นไหวได้ คุณจะชนะเสมอ โดยไม่คำนึงถึงความยากลำบากที่คุณเผชิญค่ะ และการที่คุณตื่นเต้น เมื่อคุณได้ยินหรือศึกษาพระคำเท่านั้น ยังไม่เพียงพอนะคะ คุณยังต้องใช้เวลาเพื่อใคร่ครวญพระคำด้วยตัวของคุณเองด้วยค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์